ห่วงเธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมชาวไทย วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังยังรายงานตรงจากใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ดินแดนพุทธภูมิเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมจะติดตามชมกิจกรรมพระบวชใหม่ต่อเนื่องจากเมื่อวานค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็น่าปลาบปลื้มนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมจะได้อนุโมทนาบุญมากับเราด้วยค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมติดตามชม การดำเนินงาน การดำเนินกิจกรรมแต่ละประจำวันของการเป็นพระค่ะ เชิญท่านผู้ชมติดตามชมไปด้วยกันค่ะ
มีทางออกและ
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้ ยังอยู่ในเรื่องของงานบุญอีกเช่นเคยค่ะ อันเนื่องมาจากการจัดบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยา ประเทศอินเดีย ที่ทางรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ร่วมกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตได้จัดโครงการบุญบวชอย่างนี้ขึ้น เพื่อนำกุลบุตรที่มีจิตศรัทธาออกบรรพชา เพื่อศึกษาพระธรรม เรียนรู้ชีวิตในเพศบรรพชิต ในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งเมื่อถึงเวลาสิกขาออกไปแล้ว จะได้นำข้อคิดประสบการณ์ชีวิตช่วงที่มีคุณค่านี้ไปใช้ต่อไปค่ะ
จากนี้ไปเราก็จะมุ่งหน้านะครับจาริกไปยังบ้านนางสุชาดานะครับสถูปบ้านนางสุชาดาสถานที่ถวายข้าวมัทุปายาตแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปทางทางหมู่บ้านนี้เลย
ถัดออกไปไม่ไกลจากตำบลขยาแห่งนี้ในสมัยพุทธกาล ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ใกล้ๆกันนั้นเป็นบริเวณที่สงบ ร่มเย็น มีแม่น้ำเนรัญชราไหลผ่าน มีหมู่บ้านที่นางสุชาดาเคยอยู่อาศัยเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว บัดนี้จะเป็นสถานที่ที่พระบวชใหม่ทั้งห้ารูปจะฝึกการออกเดินธุดงค์ ฝึกหัดการเดินจงกรมด้วยสติ พร้อมกับการเรียนรู้พุทธประวัติไปด้วยค่ะ
ที่เห็นแปะอยู่ข้างผนังนี้ก็คือมูลโค นะครับเขาเอามาผสมกับแกลบที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มาตากให้แห้งแล้วก็เอาไปทำเป็นเชื้อฟืนก็มีราคาอยู่เหมือนกันขายไว้ให้เด็กๆเก็บเงินไว้ไปขอผู้ชาย สถูปที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับเรียกว่าสถูปบ้านนางสุชาดาเดี๋ยวเราหาที่ร่มๆนะครับนั่งแล้วก็ ค่อยชี้จุดสำคัญสำคัญอธิบายความเป็นมานะครับเบื้องต้นก็ให้เรามองไปตรงนู้นนะครับตรงภูเขาที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะครับตรงนั้นเรียกว่าภูเขาดงคัสสิริเป็นสถานที่ที่มหาบุรุษบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่หกปีนะครับเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาตรงนั้นแหละนะครับการบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระองค์ก็มีอยู่หลายวิธีการนะครับอย่างในวิธีการสุดท้ายที่เรารู้กันดีก็คือการอดพระกยาหาร นะครับก็คือตรงปฏิบัติอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ พอพระองค์เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ กลับมาเสวยพระกยาหารก็เดินทางมาตรงนี้ ตรงมองไปที่ด้านขวามือเรานะครับที่มียอดเจดีย์แหลมๆอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับที่มียอดเจดีย์แหลมๆอยู่ตรงนั้นแหละนะครับก็คือ ต้นอาชาปรามินิโคตหรือต้นไทรนะครับเมื่อวานที่เราเข้าไปในเจดีย์ขยาตรงทางลงบันไดที่บอกว่าจำลองไว้สัปดาห์ที่ห้าของจริงก็จะอยู่ตรงนี้ สถูปที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยคือสถูปบ้านนางสุชาดา นะครับนางสุชาดาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็เดินทางไปเนี่ยไปตรงต้นอาชาปรานิโคตไปอธิษฐาน นะครับอธิษฐานขอพรสองข้อจาก เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทร นะครับนี่ก็ชี้จุดให้ดูให้เห็นเข้าๆก่อนหลังจากนี้เราจะหลบแดดไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวอาจจะอธิบายขยายความเพิ่มให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น นะครับโอกาสดีอีกวันหนึ่ง นะครับที่เราได้มีโอกาสจาริกแสวงบุญ นะครับเดินตาม เส้นทางนะครับที่ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ได้ทรงย่ำไปด้วยพระบาท นะครับโปรดเวไนยสัตว์นะครับก็คือเส้นทางที่เราเดินมาระหว่างทางนั่นแหละ ส่วนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นแม่น้ำเนรัญชลา นะครับแม่น้ำเนรัญชลาแม่น้ำเนรัญชลาก็ถือว่าเป็น แม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่ง นะครับเรียกว่ามีความสำคัญตรงที่ก่อนที่ มหาบุรุษจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นะครับก็ได้ไปอธิษฐานลอยถาด ที่บริเวณแม่น้ำเนรัญชลา ส่วนสถูปที่เราเห็นอยู่ตรงเบื้องหน้านี้ก็เรียกว่าสถูปบ้านของนางสุชาดา แต่เดินทางนู่นไปตรงจุดที่ชี้ให้เห็นนะครับอยู่ด้านหลังของของผมนะครับอยู่เดินไปทางนู้นนะครับก็คือตรงบริเวณต้นอาชาปาลนิโคตไปขอพรจากต้นไทรสองข้อ ขอให้ได้บุตรชายเป็นบุตรคนแรก ส่วนพรข้อที่สองก็คือขอความเป็นภรรยา นะครับก็คือขอให้ได้สามีที่มีฐานะเสมอกัน พอนางเจริญวัยมีครอบครัวก็ปรากฏว่าพรที่นางขอนั้นประสบความสำเร็จก็มาปรุงข้าวมธุปายาส เพื่อที่จะไปถวายแก่เทวดาที่สถิตอยู่ที่บริเวณต้นไทรขณะที่นางสุชาดาปรุงข้าวมธุปายาสอยู่ที่สถูปเนี่ยนะครับก็ให้นางทาสีก็คือคนรับใช้คนหนึ่งไปทำความสะอาดบริเวณต้นไทร นะครับเพื่อที่จะรองรับนางการถวายข้าวมธุปายาสจากนาง ขณะที่นางทาสีเดินไปบริเวณต้นไทรก็เป็นขณะเดียวกันกับที่มหาบุรุษ เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา เดินทางจากนู่นภูเขาดงคัสสิรินู่นแหละมาประทับนั่งที่ใต้ต้นไทรพอดี ซึ่งขณะนั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงกลับมาเสวยพระกยาหารเป็นปกติแล้ว ฉับพลันผิวพรรณก็กลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิม เรียกว่ามหาปุริลักษณะที่ติดตัวพระองค์มาตั้งแต่กำเนิดนะครับก็กลับมาเป็นปกติ ทำให้นางทาสีเนี่ยเข้าใจว่ามหาบุรุษก็คือเทพยดาที่สิงสถิตอยู่บนต้นไทร นะครับกลับมา รีบบอกนางสุชาดาว่าเนี่ยขอให้แม่เจ้าจงเร่งมือเข้าเถิดขณะนี้เทพยดาที่สิงสถิตต้นไทรได้เนรมิตกายออกมาให้เราเห็นแล้ว นะครับหลังจากนั้นจึงนำข้าวมธุปายาสเนี่ยบรรจุลงในถาดทองคำ มีฝาปิดเรียบร้อย นะครับว่ากันว่ามีมูลค่าถึงหนึ่งแสนกหาปณะ เดินจากตรงเนี้ย นะครับบ้านนางสุชาดาตรงนี้ลัดเลาะคันนาไปนะครับไปตรงบริเวณต้นอชปาลนิโคตที่ชี้ให้ดูเมื่อครู่นี้ พอไปถึงนางเห็นมหาบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไทรนะครับก็น้อมกายนำข้าวมธุปายาสเนี่ยเข้าไปถวาย เมื่อนางน้อมถวายไปอย่างนั้นมหาบุรุษจึงน้อมรับข้าวมธุปายาสพร้อมทั้งถาดทองคำมานะครับพอรับข้าวไว้แล้วนางสุชาดาก็ถวายพร นะครับถวายพรแก่มหาบุรุษบอกว่า พรที่นางปรารถนานั้นน่ะ ประสบความสำเร็จแล้วฉันใด นะครับก็ขอให้สิ่งที่มหาบุรุษปรารถนานั้นประสบความสำเร็จด้วย นะครับ หลังจากนั้นนางสุชาดาจึงเวียนประทักษิณสามรอบ นะครับแล้วก็กลับมายังบ้านของนางตรงที่นี้แหละ นะครับ มหาบุรุษพอได้ข้าวมัทุปายาตแล้วนะครับก็เดินทางไปตรงบริเวณแม่น้ำเนรัญชลา นะครับเป็นจุด ที่เราจะไปหลังจากนี้ นะครับ พระองค์เดินทางไปถึงริมแม่น้ำเนรัญชลาแล้วก็ลงไปส่งสนาน นะครับเรียกว่าลงไปส่งน้ำส่งน้ำเสร็จขึ้นมาก็ นุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มเรียบร้อยก็ปั้นข้าวมัทุปายาตเป็นก้อน นะครับขนาดพอดีคำ นะครับได้จำนวนทั้งหมดสี่สิบเก้าก้อน หลังจากนั้นจึงค่อยๆเสวย นะครับค่อยๆเสวย จนกระทั่งหมด นะครับพอหมดแล้วก็เหลือเฉพาะ ชาทองคำ นะครับ ครั้นพระองค์จะเก็บไว้ก็ไม่เหมาะแก่สมณสารูปเนาะเนื่องจากว่าขาทองคำมีมูลค่ามากนะครับ พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทาย นะครับว่า ถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับบรรลุไปถึงวัตถุประสงค์ที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้ นะครับก็ขอให้ถาดทองคำเนี่ยลอยทวนกระแสน้ำนะครับลอยทวนกระแสน้ำ พอพระองค์อธิษฐานจากนั้นเสร็จก็ปล่อยถาดทองคำไป นะครับ เบื้องต้นถาดทองคำก็ลอยไปตามกระแสน้ำนั่นแหละ หลังจากนั้นจึงหยุดนิ่งแล้วก็ค่อยๆลอยทวนกระแสน้ำกลับมานะครับหลังจากนั้นก็จมดิ่งลงไปยังหน้าคพิภพ นะครับว่ากันว่าถาดทองคำที่มหาบุรุษอธิษฐานนั้นน่ะลงไปซ้อนกับถาดทองคำใบเดิมของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆซึ่งมีอยู่แล้วสามองค์ใช่ไหมครับว่ามีอยู่ซ้อนอยู่สามใบ นะครับพอถาดของมหาบุรุษลงไปซ้อนก็ทำให้พญานาคราชที่เฝ้าถาดทองคำนั้นน่ะสะดุ้งตื่นขึ้น นะครับพอสะดุ้งตื่นขึ้นก็อุทานขึ้นมาว่าอืมเมื่อวานเพิ่งจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วองค์หนึ่ง วันนี้จะมีอีกแล้วอีกองค์หนึ่งหรือนะครับหลังจากนั้นก็หลับไปนะครับ พอมหาบุรุษเห็นนิมิต อย่างนั้นนะครับเรียกว่าก็เกิดความมั่นใจ นะครับพระองค์จึงได้มุ่งหน้าเดินทางไปยังต้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เราไปสักการะกันเมื่อวาน นะครับไปประทับนั่งตรงแท่นวัชระอาสน์ที่เราไปอธิษฐานกันนั่นแหละ จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด นะครับ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ถือว่าเป็นที่สำคัญที่สุดก็คืออาสวัคยญาณ นะครับการบรรลุ เหตุที่จะสงบระงับจากความทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง นะครับหรือที่เราเรียกว่าพระนิพพานนั่นแหละ นะครับเป็นว่าเป็นนิพพานนั่นแหละนะครับเมื่อวานเราก็มีโอกาสได้ไปตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง นะครับที่พระเจ้าอโศกสร้างเป็นส
ท่านผู้ชมคะเราพาพระใหม่มาเดินธุดงค์แล้วมีความโชคดีเหมือนเทวดาอำนวยของเรานะคะว่าเราได้ข้าวมัทุปายาตมาถวายพระสงฆ์ตอนฉันเพลนะคะที่บ้านของแม่นางสุชาดาค่ะท่านผู้ชม
แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่านะคะ และเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ฝึกฝนตน เรียนรู้วิชาชีวิต
กับสิ่งเลวร้ายที่พบที่เจอ
ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ธรรมไปด้วย นับเป็นการบวชที่คุ้มค่า
อยากบอกวันนี้พรุ่
คุ้มเวลาจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินไทยเวียดเจ็ต
มีทางให้
วัดไทยพุทธคยาที่นำคณะมาบวชในครั้งนี้ และขอขอบคุณสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ที่เป็นสะพานบุญ
อย่า
ร่วมบุญกับทางรายการชีวิตไม่สิ้นหวังด้วย
ความหวัง
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะ
อย่าแพ้ใจตัว
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ